ก็ให้ลูกค้าดื่มน้ำเนาะค่ะ แล้วก็มีขนมอิหยังให้นะคะ แล้วก็นี่เป็นบิลค่ะ ลูกค้าจ่ายตังค์ แล้วบ่เอาบิลไปนำนะคะ เปรี้ยวก็เปลี่ยนผ้าใหม่นะคะ ให้เข้ากับเทศกาลฉลองไข่กินไข่นะคะ อยู่นี่เขาจะใส่สีเหลืองกันเนาะค่ะ เวลาเรากินไข่ ส่วนผ้าม่านนั้นก็จะเปลี่ยนนะคะ แต่วันนี้ทันได้สะดวกนะคะ เพิ่งนวดลูกค้าแล้วนะคะ เปรี้ยวสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเปรี้ยวสวีเดนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เปรี้ยวทำงานนะคะ เหลือลูกค้าอีกคนหนึ่งเปรี้ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ นวดลูกค้าไปแล้วสามสี่คนค่ะทุกคน เหลืออีกคนเดียวค่ะ เมียแอแลคนว่าหั่น เพิ่นเป็นคุณครูนะคะ เพิ่นว่า โอ้ย มื้อนี้เธอจะแม่นนวดใช้แฮงหลาย เอาจั่งซี้ซะ ฉันขอจ่ายเงินวันนี้ เพิ่นก็เลยจ่ายโมบายเพย์ เอ้า เจ้าคือบ่จ่ายเงินอันที่ว่าได้จากหลวงน่ะแหม ได้จาก เพิ่นเป็นครูเนาะ เพิ่นก็จะได้เงินจั่งซี้นะคะ บ่ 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 วันนี้ฉันอยากจ่ายเงินให้เธอ ถ้าจ่ายเงินโอนโมบายเพย์ เปรี้ยวก็จะได้เงินวันนี้เลย แต่เขาก็จะหักออกไปอัน 6 บาทจั่งซี้นะคะ คือเวลาที่ลูกค้าจ่ายเฮาจั่งซี้นะคะ บ่ว่าจำนวนเงินส่ำใด คนที่มีบริษัทเนาะค่ะ ก็ต้องหัก 6 บาทโดยอัตโนมัติจั่งซี้นะคะ คือค่าจ่ายของโมบายเพย์จั่งซี้นะคะ แล้วก็จะมาจ่ายค่าภาษีอีก 25% แล้วก็จะมาจ่ายมอมส์อีก 20 25% ประมาณนี้นะ ก็เป็น 50% จั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือการทำงานในเมืองนอกนะคะ การทำงานในต่างประเทศ เฮาจะต้องเสียภาษี 50% นะคะ คือคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกอาหาร เครื่องดื่ม การกิน หรือชาที่เปรี้ยวขายข้างหลังซี้นะคะ เปรี้ยวจะเสียแค่ 12% เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมาเสียมอม เสียอิหยังตามมาอีกนั่นแหละค่ะ จะบ่เสียแพงเท่ากับอาหารการกินจะเสียภาษีน้อยกว่านะคะ ประมาณ 20 25 นะคะ จะบ่ค่อยหลายเหมือนอาชีพนวด หรือว่าอาชีพที่เฮ็ดเกี่ยวกับกระดาษ หรือว่าอิหยังซี้นะคะ จะเป็นอิหยังที่แพงแหน่จั่งซี้นะคะ เสื้อผ้าจั่งซี้ก็จะแพงค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เล่าสู่ฟังนะคะ นั่นล่ะค่ะ เป็นไดเนาะแม่ๆ เปรี้ยวนะคะ ทุกคน ก็ได้คุยกับเพื่อนๆเนาะค่ะ แล้วก็ซื้อบัตรแล้วนะคะ เตรียมตัวเข้างาน EP ที่ 2 นะคะ ทุกคน เป็นจั่งใดแน่เนาะ EP ที่ 2 เห็นพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบอกว่า EP นี้เนี่ย ลาวจ้างผู้เชี่ยวชาญเลยเด้อค่ะ ครูๆ มาสอน มาสอนเลย มาสอน acting สอนอิหยังหลายอย่าง EP ที่ 2 จะต้องดีกว่า EP 1 แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า EP ที่ 2 เป็นจั่งใด ผู้ใดเตรียมความพร้อมซื้อบัตรแล้วแน่ มาเขียนเล่าสู่กันฟังแหน่เด้อค่ะ ส่วนเปรี้ยวนี่ซื้อบัตรแล้วนะคะ สำหรับสี่ที่นั่งนะคะ เสร็จแล้วเปรี้ยวก็ได้เพิ่มมาอีกนะคะ ทุกคน ได้ฟรีมาอีกสามนะคะ เปรี้ยวก็ดึงแม่ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆนะคะ เข้ามานะคะ เป็นเจ็ดพอดีค่ะ เพิ่มมาอีกสามเป็นเจ็ดนะคะ ซื้อสี่แล้วก็อีกสาม ได้มาฟรีอีกสามเป็นเจ็ดนะคะทุกคน แล้วก็ได้เป็นแฟนตัวยงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ อุ้ย มื้อคืนนี่ค่ะ กรี๊ดกร๊าด ดีใจหลาย ได้เป็นแฟนตัวยง นั่นแหละค่ะทุกคน เปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังเนาะ อาทิตย์นี้เปรี้ยวจับกระแสพูดถึงช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็น้องบิ๊กแน่เด้อค่ะ แล้วก็โตเกียวมิวสิกนะคะ ทุกคน อย่าฟ้าวป๋า อย่าฟ้าวถิ่มเด้อ มาให้กำลังใจเปรี้ยวแน่ มาเขียนคอมเมนต์ให้เปรี้ยวได้อ่าน แล้วก็เปรี้ยวจะได้ออกมาทำคอนเทนต์นะคะทุกคน อันเปรี้ยวเข้าไปเบิ่งในช่องน้องบิ๊กเนาะค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นก็เตรียมอันหม่องทำงานเพิ่น ออฟฟิศเพิ่นเนาะค่ะ ก็พากันกวาดทำความสะอาดกับอันพนักงานเพิ่นนั่นล่ะค่ะ แล้วก็นักแสดงเพิ่นนะคะ ช่วยกันอย่างขะมักเขม้นเลยนะคะ เปรี้ยวก็เข้าไปชมนะคะทุกคน แล้วก็เพิ่นก็เล่าให้ฟังนะคะว่าให้เตรียมตัวเลย พากันซื้อบัตรแต่เนิ่นๆ เดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือน EP แรกนะคะ เพราะว่าเวลาคนรุมซื้อพร้อมกันนะแม่ค่ะทุกคน ระบบมันก็จะรวนเนาะ เตรียมความพร้อมเนาะค่ะ เตรียมความพร้อมซื้อบัตรไว้ แล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมว่าเราจะต้องได้เบิ่งนะคะ วันที่ 9 เนาะค่ะ วันนี้วันที่ 6 แม่นบ่ 6 ถ้าจำบ่ผิด มื้อนี้วันที่ 6 หรือที่ 7 ที่ 7 แล้วเนาะ 8 9 อีก 2 วันนี่ก็ทำการแสดงแล้วนะคะ เปรี้ยวก็เตรียมความพร้อมแล้วค่ะ เปรี้ยวก็ได้เข้าไปในเพจใช่ไหมคะ ก็ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็หยอกหยอกล้ออันแม่ๆทั้งหลายนะคะ เปรี้ยวก็ว่า อันสวัสดีเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ เปรี้ยวได้อันฟรีที่นั่งมาสามนะคะ เปรี้ยวก็เลยบอกว่าขอบพระคุณหลายๆเด้อ อันโตเกียวมิวสิก ขอบคุณนะคะ ที่เปรี้ยวได้บัตรมาสามใบนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวซื้อไปสี่ใบเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วบัดนี้เปรี้ยวก็เลยดึงเพื่อนๆเข้าไป แล้วก็ดึงแม่ๆเข้าไปด้วยนะคะ แล้วบัดนี้นะคะ ทุกคน เปรี้ยวก็เลยไปเขียนแซวแม่ยกในช่องค่ะว่า ขออันสาว 40 บวกแน่ เพราะว่าเปรี้ยวอายุ 43 เนาะค่ะ เปรี้ยวก็อยากเห็นแม่ๆที่อายุ 40 บวกนะคะ มีไผแน่เนาะ รุ่นวัยขบเพาะ เพิ่นก็มาเขียนคอมเมนต์ตามนะคะ มีอัน FC ท่านหนึ่งในช่องพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาเขียนว่า อันตาลายนะคะ ตาลายก็ตื่นเต้นนะคะ แบบคล้ายๆกับว่าเฟซบุ๊กแล้วก็กลุ่มไลฟ์สดสตรีมมิ่งของโตเกียวมิวสิก เป็นอีหยังที่ใหม่สำหรับแม่ๆหลายท่านที่บ่ได้ชำนาญจั่งซี้นะคะ เพิ่นเนี่ยกดโอนเงินเสร็จเพิ่นก็ส่งสลิปไปสองรอบนะแม่ค่ะ ระบบเขาก็อันนี้เนาะค่ะ ก็เลยบอกว่าส่งมารอบเดียวพอ แบบว่าแค่ว่าเพิ่นกดผิด เพิ่นก็เลยมาเขียนให้เปรี้ยวเบิ่ง เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก ดีออกจะได้เรียนรู้ นี่แหละค่ะทุกคน ครับ แม่ๆนะคะ คนเล่นเฟซบุ๊กบ่เป็น คนกดรับอิหยังบ่เป็นก็เฮ็ดเป็นย้อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละค่ะ คือตื่นเต้นนะ มีอิหยังใหม่ๆให้ได้พูดถึง ได้กล่าวถึง แล้วก็ได้เข้าไปเบิ่ง ได้ไปชมนะคะ นี่แหละค่ะ คือเทคโนโลยีนะคะ ใหม่ๆเข้ามา ก็เฮ็ดให้เฮาได้เห็นอิหยังหลากหลาย อันหมอลำในอันกลุ่มปิดไลฟ์สดจั่งซี้นะคะ ก็มีให้เฮาเห็นจั่งซี้นะคะ แล้วก็การทำยูทูบจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็ได้ออกมาเห็น ได้ออกมาแสดงตัวตน ได้ออกมาพูดมาคุย ปกติเปรี้ยวเป็นคนพูดติดอ่างนะคะ เราเป็นคนอยากอายหน้ากล้องมาก แล้วก็ได้เฮ็ดให้เปรี้ยวได้ฝึกตัวเองไปด้วยนะคะ ถ้าเปรี้ยวพูดสิ่งใดบ่ถูกบ่ควร อย่าได้ถือสาเปรี้ยวเด้อค่ะ เปรี้ยวก็หาอิหยังเฮ็ด แล้วก็ช่วงนี้กระแสของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นกำลังดัง เปรี้ยวก็อยากจับกระแสมาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วย แล้วก็อยากพูดถึงน้องบิ๊กจั่งซี้นะคะ ก็ภูมิใจที่ว่าน้องได้เดินมาถึงจุดที่สูงนะคะ จุดที่สูงในวัยอายุ 23 นะคะ ก่อนหน้านั้นน้องเป็นยูทูบเบอร์เนาะ เมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ย้อนกลับไปเบิ่งเด้อค่ะ เป็นช่วงที่น้องบูมมากๆเลย ยอดวิวเก่าๆที่เปรี้ยวเคยเบิ่งสมัยที่เปรี้ยวเอาเบอร์อีกเบอร์หนึ่ง บ่แม่นเบอร์ของช่องเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมีเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ไว้ถ้าเบิ่งช่องทั่วไปจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ ตีกลับเข้ามาให้เปรี้ยวเบิ่งวิดีโอเก่าๆที่เปรี้ยวยังทันได้เบิ่ง แล้วที่เปรี้ยวพลาดไปจั่งซี้นะคะ ยอดวิวเก่าๆของน้องเมื่อ 5 ปี 6 ปีที่แล้วทุกคน โอ้ย ขึ้นมาหลายคักหลายแน่ ถ้าผู้ใดอยากเห็นหรือว่าอยากรู้ว่าวิดีโอเก่าๆเป็นจั่งใด ลองเข้าไปเบิ่งในช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อค่ะ ในยูทูบนะคะ จะตีขึ้นมาหลายอย่างมากเลย ตั้งแต่ครกแตก ตำส้มตำ แล้วก็อัน ตั้งแต่น้องเล่าอิหยังต่างๆนะคะ แล้วก็น้องอยู่กับแม่ก็อิหยังซี้นะคะ เข้าไปชมเด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวเก่าๆนะคะ แล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็เฮ็ดให้เฮาภูมิใจแทนนะแม่ค่ะ ภูมิใจแทนครอบครัวของเพิ่น ภูมิใจแทนแม่ของเพิ่นเนาะค่ะ ได้ข่าวว่าแม่ของเพิ่นก็จะกลับไปเมืองไทยแล้ว วันที่เท่าใดเปรี้ยวก็จำบ่ค่อยได้เนาะค่ะ เมื่อคืนเปรี้ยวก็ไปเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นอยู่ นั่นล่ะค่ะ ก็ดีใจเนาะค่ะ นี่ล่ะได้ลูกดีก็เป็นหน้าเป็นตาให้พ่อให้แม่ ได้ก็ให้พ่อแม่ได้สบายนะคะ ได้ข่าวว่าแม่นกนี่ เพิ่นสิกลับไปอยู่โดนพุ้นล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นยังทันได้รู้ว่าเพิ่นสิกลับมามื้อใด แต่ก็บ่แม่นว่าเพิ่นทิ้งฟินแลนด์ไปเลยเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ซั้นก็เสียความเป็นคนฟินแลนด์แหมค่ะ สัญชาติเนาะค่ะ ก็ต้องสงสัยเพิ่นอาจจะไปอยู่โดน แล้วก็อยู่จนเบื่อพุ้นล่ะค่ะ จั่งสิกลับมาฟินแลนด์คือเก่า โอ้ย เว้ามาแล้วก็ดีใจแทนเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ อิหยังสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็อยากเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ร่วมยินดีไปด้วยนะแม่ค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดแน่เนาะ มาเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้เปรี้ยวได้อ่านได้ชุ่มชื่นหัวใจด้วยนะคะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูช่องน้อยๆของเปรี้ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้า เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย